สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แหวนมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ นั่นก็คือคุณพี่ดาวพิศราพิธีกรแสนสวยแห่งรายการ 30 ยังแจ๋วนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่ดาว
สวัสดีค่ะ
และนอกจากนี้นะคะแหวนก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามอย่างคุณต้อยกนกพรสวัสดีค่ะคุณต้อย
ค่ะ
เดี๋ยวขอเริ่มถามพี่ดาวก่อนเลยละกันว่ามีเทคนิคยังไงเอ่ยคะแบบว่าในการดูแลให้ผิวหน้าสวยเด้ง
ได้เลย
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ดาวชีวิตประจำวันคือต้องตื่นตี 3โหดมากเพราะว่าต้องไปอ่านข่าวนะคะ
โหดมากโหดมาก
ตอนตี 4พักผ่อนน้อยขาดการ
ค่ะ
ๆค่ะ
ดูแล ผิวหน้าก็รู้สึกเหมือนแบบเอ้ยมันอ่อนล้า
ค่ะ
พอล้างเครื่องสำอางออกแล้วไปส่องกระจกนี่แบบตกใจเหมือนกันนะเพอมีเพื่อนพิธีกรเนี่ยแนะนำมาที่
ค่ะ ค่ะค่ะ
Princess Beauty Center ก็มาเจอคุณต้อย
อืมค่ะ
คุณต้อยแนะนำบอกดาวมานี่เข้าคอร์สเลยเป็น
จับเข้าคอร์สเลย
บอกว่าเยินขนาดนี้ Collagen Booster
<laughs> โอ้ Collagen Booster
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เรานำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะคะเรามาคุยเรื่องคอลลาเจนกันก่อน
อืม
คอลลาเจนเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญของโครงสร้างของผิว
ค่ะ
พออายุเราเริ่มเข้าสู่วัย 25 ปีขึ้นไปเนี่ยจะเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะคะเราก็ต้องเสริมสร้างหรือว่าเพิ่มเติมให้กับเขา Collagen Booster นอกจากคอลลาเจนแล้วจะมีวิตามินซีร่วมด้วย
ซึ่งก็คือพวกเรานั่นเอง ค่ะ
วิตามินซีเองเนี่ยทำให้ผิวสดใสแข็งแรง ส่วนคอลลาเจนนี่ก็ไปทำให้เซลล์ผิวนั้นโครงสร้างแข็งแรง
อืม
เราใช้ร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้ผิวนั้นกระจ่างใสกระชับทำให้ firm นะคะ
เนี่ยแหวนแต่งหน้าพี่ดาวแนะนำ Collagen Booster work
ใช่ไหมคะ ผิวจะได้แบบว่าเต่งตึงใสเด้งดึงอะไรอย่างนี้โอ้โหช่วยได้ใช่ไหมคุณพี่โอ้โหเราจะต้องมาลอง confirm
กระเด้งดึง ใช่ ช่วยได้ช่วยได้ ค่ะ Confirm
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดถึง
ตัวสนใจ
50% นะคะ
โอ้ 50%ลดมาก
ค่ะ
เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งคุ้มนะจริงๆโหได้ลด 50%ก็ดูแหวนรีบฝากเนื้อฝากตัวเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แหมและสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็รีบๆโทรกันเข้ามาเลย เพราะโอกาสจะสวยขนาดนี้เนี่ยหาไม่ได้ง่าย ๆเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณต้อยกนกพรมากๆเลย
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ดาวคนสวยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ ขอบคุณนะคะ